อันนี้ต้นกระถินเพื่อนๆ ดกมากเลย มันย้อนแสง วันนั้นก็เก็บให้ลูกชายถ่ายอยู่ อ่อนๆ กินกับขนมจีนเนาะ กินกับขนมจีนหรืออะไรก็ได้ น้ำพริกปลาทูอย่างเงี้ย เนี่ย นี่คือกระถินนะเพื่อนๆ กระถิน โอ้ย งามมากเพื่อนๆ เอ้ย กินกับพวกน้ำพริกปลาทูอะไรเนี่ย เขาเก็บไปทั้งพวงเลย แต่เราเก็บอย่างนี้ เนี่ย เสียดายไหม ไม่มีคนเอาไปกิน ใครอยากเอาไปกินก็เอาไปกินเด้อนี่ มันเยอะ มันต้นข้างหลังก็มีนี่ เพิ่นน่ะ ต้นข้างหลังก็มีนะ สองอันนะ สองอัน สามอัน โอ้ย แดดก็ดี งาม งามมากเพื่อนๆ อันนี้ต้นมะแข้ง มะแข้งก็เป็นหน่วยอยู่เด้ล่ะ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ เป็นดอกขาวๆ นี่กระถินนะ กระถินเป็นต้นงามมากเลย